ระบบงานย่อย ลงทะเบียนและเข้าสู่ระบบ วิธีการลงทะเบียนเข้าใช้งานสำหรับผู้ดูแลระบบ ผู้ใช้งานสามารถลงทะเบียนเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล โดยทำตามขั้นตอนดังนี้ คลิกที่ลงทะเบียน จากนั้นให้เลือกประเภทของการลงทะเบียนอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนี้ หนึ่ง ผู้ดูแลระบบของสถานศึกษา สอง ผู้ดูแลระบบสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานกศน จังหวัดหรือกทม สาม ผู้ดูแลระบบของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหรือส่วนราชการ สี่ ผู้ดูแลระบบของสำนักงานกคศ และ ห้า กรรมการประเมินวิทยาฐานะ กรณีนี้ขอยกตัวอย่างการลงทะเบียนผู้ดูแลระบบของสถานศึกษา คลิกที่ลงทะเบียน ระบบจะแสดงหน้าจอลงทะเบียนผู้ดูแลระบบของสถานศึกษา ให้ผู้ใช้งานกรอกอีเมลสำหรับเข้าใช้งานระบบ ซึ่งควรเป็นอีเมลของสถานศึกษา จะเป็นอีเมลของทางราชการหรือฟรีอีเมลก็ได้ และให้ใช้อีเมลนี้ไปตลอด กรณีที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้ดูแลระบบ ย้ายหรือไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษานั้นด้วยเหตุใดๆ ให้สถานศึกษาเปลี่ยนรหัสผ่านของอีเมลดังกล่าวด้วย เมื่อกรอกอีเมลเรียบร้อยแล้ว ให้ตรวจสอบความถูกต้องของอีเมล หลังจากนั้นให้คลิกดำเนินการต่อ ระบบจะให้ผู้ใช้งานกรอกข้อมูลผู้ลงทะเบียน กรอกข้อมูลให้ถูกต้อง เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้ผู้ใช้งานตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้คลิกดำเนินการต่อ หลังจากนั้นระบบจะทำการส่งข้อมูลการลงทะเบียนไปยังทีมผู้ดูแลเพื่อตรวจสอบข้อมูล เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ระบบจะส่งข้อความแจ้งผลการอนุมัติการลงทะเบียนไปยังอีเมลที่ผู้ใช้งานได้ลงทะเบียนไว้ ให้ผู้ใช้งานตรวจสอบอีเมลแจ้งผลการลงทะเบียน เมื่อพบอีเมลตอบกลับ ให้ยืนยันการใช้งานอีเมล เพื่อเข้าใช้งานระบบ โดยคลิกยืนยันอีเมล หรือคลิกลิงก์ที่แนบมา ระบบจะแสดงข้อความยืนยันการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้ผู้ใช้งานกำหนดรหัสผ่าน และพิมพ์ยืนยันรหัสผ่านด้วยรหัสเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง คลิก ตกลง การเข้าสู่ระบบให้ผู้ใช้งานคลิกเข้าสู่ระบบที่เว็บไซต์ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ดี พี เอ ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้นให้ผู้ใช้งานลงชื่อเข้าใช้งานด้วยอีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้ และรหัสผ่านที่กำหนดไว้ จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบ ระบบจะแสดงหน้าหลักการใช้งานตามสิทธิการใช้งานของผู้ดูแลระบบของสถานศึกษา ซึ่งแสดงว่าผู้ใช้งานสามารถลงทะเบียนได้สำเร็จ สำหรับสิทธิการใช้งานอื่น ให้ดำเนินการในขั้นตอนในลักษณะเดียวกันนี้ แต่อาจมีการกรอกข้อมูลที่แตกต่างตามบริบทการใช้งาน